ประวัติพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสเจ้าของฉายามือปราบตงฉินหรือฉายาวีรบุรุษนาแก่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีภาพลักษณ์เป็นนายตำรวจมือปราบที่ซื่อตรงจนได้รับฉายาว่ามือปราบตงฉิน ผู้มีอำนาจในหลายรัฐบาลมักจะเลือกพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ให้เข้ามาสืบสวนสอบสวนคดีสำคัญที่สังคมและสื่อตั้งข้อสงสัยมีการจับกุมนักการเมืองรัฐมนตรีเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลหลายต่อหลายคนทำให้ได้รับผลกระทบจากการเมืองบ่อยครั้งโดยมักถูกโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ควบคุมกำลังเช่นกองวิทยาการตำรวจหรือประจำกรมตำรวจเป็นต้น พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหรือชื่อเดิมเสรีเตมียเวส มีชื่อเล่นว่าตู่เกิดเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น ปัจจุบันพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องหกคนของนายชื้นและนางอรุณเตมียเวส นามสกุลเตมียเวสเป็นชื่อสกุลที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่หกเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เลขสกุลลำดับที่ สองพันแปดสิบเอ็ด พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนทวีทาภิเษกโรงเรียนชายล้วนประจำจังหวัดธนบุรีจากนั้นจึงได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่แปดหรือตทแปดก่อนจะเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ยี่สิบสี่จนสำเร็จการศึกษา เส้นทางการรับราชการ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพลานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ร้อยตำรวจตรีเสรีได้ขออาสาสมัครไปรับราชการในถิ่นทุรกันดารโดยได้ไปปฏิบัติราชการเป็นผู้บังคับหมวดสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ย้ายไปทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษประจำกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับคำสั่งย้ายมาเป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยที่สอง กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการโรงเรียนนายร้อยตำรวจและในขณะเดียวกันนั้นกรมตำรวจก็ได้ประกาศหาอาสาสมัครไปประจำการตำแหน่งสารวัตรใหญ่โรงพักนาแก่จังหวัดนครพนม ซึ่งในห้วงเวลานั้นอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นพื้นที่สีแดงเขตอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์ แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีผู้สมัครใจเลยแม้แต่คนเดียวร้อยตำรวจเอกเสรีเห็นดังนั้นจึงขออาสาและได้รับอนุมัติให้เดินทางในวันนั้นเลย สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า รักษาราชการแทนสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาแกคนใหม่ร้อยตำรวจเอกเสรีเตมียเวสเข้ารับตำแหน่ง และเมื่อเข้ารับตำแหน่งได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจใหม่โดยสรรหาเฉพาะคนโสดที่ไม่มีภาระและยอมสละได้แม้แต่ชีวิตเข้าประจำการ จากนั้นการต่อสู้ปราบปรามผกคจึงประสบผลสำเร็จจนกองกำลังผกคต้องถอยร่นออกจากอำเภอนาแก่ไปยังจังหวัดอื่นใกล้เคียงแต่ไม่ว่าจะถอยร่นไปที่ใดจังหวัดใดชุดปฏิบัติการของร้อยตำรวจเอกเสรีก็ยังตามล่ากวาดล้างอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จึงประสบผลสำเร็จจนบ้านเมืองบังเกิดความสงบเรียบร้อย สมญานามวีรบุรุษนาแก่ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายพิสารมูลศาสตร์สาธรซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ทำพิธีสถาปนาให้ร้อยตำรวจเอกเสรีเตมียเวสเป็นขุนพลประชาชนและขุนพลอาสาศึกซึ่งหมายถึงขุนพลอาสาออกรบทุกพื้นที่โดยพิธีได้จัดขึ้นณบริเวณหน้าที่ทำการศาลาประชาคมจังหวัดนครพนมโดยมีประชาชนนับหมื่นคนมาร่วมงาน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาประชาชนโดยทั่วไปได้เรียกและขนานนามร้อยตำรวจเอกเสรีเตมียเวสว่าวีรบุรุษนาแก่ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมัยที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์รับราชการอยู่ที่จังหวัดนครพนมนอกจากจะมีผลงานต่อสู้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญจนบ้านเมืองบังเกิดความสงบเรียบร้อยแล้วยังมีผลงานด้านการปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่มากมายซึ่งมีผลงานที่โดดเด่นเช่น คดีวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายบุกปล้นธนาคารกรุงเทพสาขาอำเภอมุกดาหารจังหวัดนครพนมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมเคยบุกเข้าจับกลุ่มข้าราชการระดับสูงในจังหวัดที่ลงไปเล่นการพนันในเรือกลางลำน้ำโขงจนเป็นข่าวเกรียวกราวมาแล้วอีกด้วย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารรักษาราชการในตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นรองผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นผู้บังคับการกองปราบปราม และเมื่อสมัยดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองปราบปราม เคยถูกวางระเบิดถึงห้องทำงาน จากผลของการปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นผู้บังคับการประจำกรมตำรวจ ทำหน้าที่การข่าวสำนักงานสารนิเทศ อีกทั้งยังได้เปลี่ยนชื่อเป็นเสรีพิศุทธ์เพื่อเป็นการแก้เคล็ด ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รักษาการในตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสอง ก่อนจะย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรหก ผู้บังคับการกองวิทยาการภาคสาม ตามลำดับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และรักษาการในตำแหน่งรองผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจ ทำหน้าที่รองหัวหน้าตำรวจภาคสอง อีกทั้งเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจ ทำหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้าตำรวจภาคสอง ได้จับกลุ่มและดำเนินคดีกับนายสมชายคุณปลื้ม หรือกำนันเปาะ ผู้กว้างขวางของจังหวัดชลบุรีและภาคตะวันออก ในคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินทิ้งขยะที่เขาไม้แก้ว จนศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุกกำนันเปาะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามลำดับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นจเรตำรวจแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นที่ปรึกษาสบสิบ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครั้งเมื่อดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้มีคำสั่งให้สถานีตำรวจในต่างจังหวัดทั่วประเทศหันมาใช้ชื่อสถานีตำรวจภูธรหรืออักษรย่อ สภ.แทนสถานีตำรวจภูธรอำเภอ สถานีตำรวจภูธรตำบลหรือสภอ.และสภต.ทุกโรงพักให้เพิ่มตำแหน่งสวสป.และให้ดำเนินการจัดโครงสร้างใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้น แต่ทว่าเมื่อถูกปลดจากตำแหน่งผบ.ตร.แล้ว ผบ.ตร.คนใหม่ไม่ได้นำโครงสร้างดังกล่าวมาใช้ แต่กลับให้เขียนโครงสร้างใหม่ขึ้นทั้งหมด เกียรติประวัติรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ จากผลงานที่ได้ต่อสู้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญจนบ้านเมืองบังเกิดความสงบเรียบร้อยและผลงานปราบปรามอาชญากรรมอย่างโดดเด่นทำให้เสรีได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีเหรียญรามาลาเข็มกล้ากลางสมรและเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่หนึ่ง ซึ่งต่อมาประชาชนเรียกขานและยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษนาแก่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังได้รับพระราชทานรางวัลคนไทยตัวอย่างรางวัลบุคคลดีเด่นของชาติจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลข้าราชการที่ประพฤติตนชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยอีกหลายแห่ง เส้นทางการเมือง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เริ่มเข้าสู่เส้นทางการเมืองเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยการเปิดตัวลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและในครั้งนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นที่ถูกจับตาเป็นอย่างมากเพราะเป็นผู้สมัครอิสระที่ไม่สังกัดพรรคการเมืองแต่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้รับเลือกเป็นอันดับที่สามพ่ายแพ้ผู้สมัครจากพรรคการเมืองใหญ่แต่ก็ได้คะแนนสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กว่าคะแนนกันเลยทีเดียว ปัจจุบันพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ด้านชีวิตส่วนตัว พลตำรวจเอกเสรี สมรสกับนางภัทวีสิริเตมียเวสหรือสกุลเดิมเทพชาตรีมีบุตรร่วมกันสามคนคือนางสาวสศิภาพิมพ์เตมียเวสนายทัศพลเตมียเวสและนางสาวทัศนาวันเตมียเวส